ตอนที่มีเบิ้ล ปทุมราชมีก้อง ห้วยไร่ละเริ่มมีไฟลุกโชนในร่างกายแล้วตอนนั้นอยากที่จะเป็นศิลปินละเขาดีดกีตาร์ร้องเพลงเขาเฮ็ดจังไงเนี่ยคือกลวิธีคือเราเห็นคนหนึ่งสำเร็จคนสองสำเร็จเอ้ยคนสามต้องมีเราสิวะ ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัว
ทำไมถึงอยู่ดีๆถึงแบบแกรมมี่โกลด์ถึงมีความสนใจ
ระยะเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมาที่เป็นศิลปินแกรมมี่ก็เกิดคำถามเนี่ยยังบอกเลยว่าถ้ามื้อนึงฮู้ว่าเป็นผู้ใดนะคงจะแบบอยากตอบแทนบุญคุณเพิ่นแฮงสินะ
เพลงดังเลยแต่ว่าบ่ฮู้จักนักร้องเลยลำเพลินเป็นผู้ใดเองสิ
เขาไม่รู้จักเราแต่เขารู้จักเพลง ผมก็เลยเปลี่ยนวิธีว่าเฮารับเล่นละครดีกว่าปะคนที่หัวบักนี่ล่ะคือบักลำเพลินอ๋อเพลงนั่นเพลงมันจังซี่นะแต่มันได้ผลจริง คือผมคิดไว้ว่าชีวิตเฮามีค่ามากเลยนะจนกระทั่งแบบที่ไปประสบอุบัติเหตุอะรถชน ถ้ามื้อนั้นผมตายไปทุกอย่างที่เป็นผมจบ แต่คนอื่นไปต่อ
ผมก็นั่งคุยกับคนที่แบบพระที่ผมยาวอะ
Life Expo มหกรรมสุขภาพแห่งปี รวมนวัตกรรมสุขภาพ ทอล์กเปลี่ยนชีวิตครบจบในงานเดียว 15-16 พฤศจิกายนนี้ ลงทะเบียนวันนี้เข้างานฟรี
วันนี้นะครับผมได้อยู่กับนะครับตนจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่คนอื่นคนไกลครับเป็นเหมือนทั้งพี่ชายเป็นทั้งเพื่อนแล้วก็คนในวงการบันเทิงที่น่ารักมากๆนะครับลำเพลิน วงศกรเป็นคนที่เก่งมากๆอีกคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรีหรือว่าการแบบเขาเรียกว่าสายทางพุทธศาสนาที่ติดตามเขาใน Facebook ที่หัวเรียกว่าเขามีคำศัพท์เขามีคำบาลีมีคำสอนผ่านทางโซเชียลครั้งหนึ่งครับผมเคยเตะบอลด้วยกันเขาเป็นคนที่ตรัสรู้หลายเรื่องมาก แล้วก็เป็นคนที่เก่งอีกคนหนึ่งที่น่ายกย่องนะครับยินดีต้อนรับลำเพลิน วงศก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ร
สวัสดีครับ
ปีนี้พี่ลำเพลินอายุเท่าไหร่นะครับปีนี้
31ครับ
เข้ามาวงการ นักร้องเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่
23
คือช่วง22 21 20 19ไปอยู่ไส
เพราะว่าหลังจากที่คัดเลือกทหารแล้วบ่ติด
เคยเห็นเบิ้ล ปทุมราชติดทหารวะ
เคยเห็น
นั่นของจริงเขา
คือตอนนั้นคือเบิ้ล ปทุมราชดังแล้วนะ ตอนที่ผม
ดังแล้วแต่ติดทหาร
ไม่ได้นับอายุคือนับในวงการศิลปินอ่ะผมเป็นรุ่นน้อง เบิ้ลรุ่นน้องพี่ก้องด้วยซ้ำแล้วก็แซกชุมแพอะไรพวกนี้ผมมาทีหลัง
นับเคเบิลกับกล้องพอแทรกออกไปก่อนมาตรงนี้ไม่ใช่
<laughs> ตอนนี้มันอยู่ไหน
<laughs> หล่องจิตหล่องลอย ช่วงนี้จิตหล่องลอยเลย
ก็ยังเห็นทุกความสำเร็จตอนนั้นก็เดินตามอยู่เป็นแรงบันดาลใจเพราะว่าเราเรียนดนตรีตอนนั้นอ่ะเกิดมีความคิดของคนเรียนดนตรีคนหนึ่งว่าแบบเป็นหยังวะเฮาสิมาเรียนดนตรีจังซี่เฮาสิไปเป็นหยังนี่คำถามแรกกับเจ้าของ
ข่อยคือกันเรียนนาฏศิลป์
ก็เกิดคำถามกับเจ้าของอ่ะ
ข่อยก็บ่อยากเป็นครูอะไรก็บ่อยากเรียนดนตรีตลอดชีวิตข่อยอยากร้องเพลงอ่ะ
รู้สึกว่าเป็นคนที่บอกคนได้เฉยๆแต่ให้ไปสอนจ้ำจี้จ้ำไชคนไม่ได้ ไปบอกว่าสอนแบบ บักลามึงต้องเฮ็ดการบ้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จังซี่นะบ่ได้เฮ็ดจังซั่นบ่ได้แต่ว่าบอกว่าไปเฮ็ดการบ้านจังซี่ เทื่อเดียวแล้วเลย
เหมือนกูกำลังนั่งคุยกับพี่โป่งหินเหล็กไฟแต่งหน้า เออแล้วจังไดมันต่อมัน
เลยรู้สึกว่าเจ้าของเนี่ยมันบ่เหมาะกับการที่จะเป็นครูคนแรกเลยก็คือเห็นไอ้ก้องนั่งดีดกีตาร์มีผ้าขาวม้า
น่าจะเป็นยุคแรกๆเลยทุกคนโซเชียลต้องเห็น
ช่วงยุคพวก Facebook กำลังรุ่งเรืองตอนนั้น
อยู่ไลค์คลิปเด็ด
อยู่ไลคลิปเด็ดจะเห็นไอ้ก้องดีดกีตาร์ตัวนึงแล้วก็ผ้าขาวม้าพาดคอเขาเลยเฮ้ยน่าสนใจว่ะก็เลยแบบเก็บตรงนี้ไปก่อน
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
21 22นั่นแหละ
ก็ปริญญาตรีแม่นบ่
เรียนอยู่ปีหนึ่งปีสอง
เออเรียก
ตอนไอ้ก้องเรียนปีหนึ่งเขาก็เห็นเขามันสิมีรถเขาเอิ้นบ้านเขาเอิ้นรถเร่นะ
อ่า
รถประกาศว่า พบกับคอนเสิร์ตก้องห้วยไร่จังซี่นะเขาก็ไปเบิ่งรถมันแล่นซื่อ ก็เลยเกิดความคิดว่าจักมื้อหนึ่งวะ กูต้องแบบ มีป้ายจังซี่คือกันที่ติดนำข้างทางจังซี่นะ
อื
คิดไว้ในตอนนั้น
ม
แล้วนี่บ่ทันได้มีไฟปานใดตอนนั้น จนมาเป็น มีเบิ้ล ปทุมราช
อ่า
นั่งดีดกีตาร์อยู่ เป็นแบบ เป็นกระท่อมเป็นหยังก็
เทียงหน้าครับ
มันเถียงนา
เทียงหน้าแต่ว่าติดแอร์
<laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเริ่มมีไฟ เริ่มเกิดไฟขึ้นว่าเฮาเรียนดนตรีแต่แท้นะเฮาอาจจะแบบ เป็นหยังคือบ่งัดศักยภาพตรงนี้ออกมาบ้างวะจังซี่นะแต่รู้ว่าตัวเองเป็นคนที่แต่งเพลงยังไม่รู้เรื่องการแต่งเพลง ยังไม่เก่งแต่ว่าจับคอร์ดกีตาร์ไปได้ 4-5 คอร์ดจังซี่แต่มันก็สามารถเป็นเพลงได้อยู่
ผมก็คือการเล่นกีตาร์ใส่ข้าวโปทาบแล้วก็เล่นเสียคอร์ดก็เท่าซุมื้อนี่เด้นี่
ตอนที่มีเบิ้ล ปทุมราชมีก้องห้วยไร่ละตอนนั้นคือแบบเอาละ อยากที่จะเป็นศิลปินละเริ่มมีไฟ ลุกโชนในร่างกายแล้วตอนนั้นอยากเป็นศิลปินให้ได้
แล้วมีคนมาแบบมาชักมาชวนบ่หรือว่าเขาเป็นคนทักหาเองสมมุติว่าเจ้าไปอยู่ค่ายสิงห์มิวสิกนี่สิ
ไอ้สิงห์ทักมาอยากได้น้องมาเป็นนั่น
ศิลปินในค่ายแล้วไปเข้าไปเจอเราที่ไหน
อยู่ในโซเชียล
คือเขาเขียนเพลงลง
กะเฮ็ดตามเลย
อ๋อ
เฮ็ดตามไอ้ก้องเฮ็ดตามเบิ้ลจังซี่ว่าเขาดีดกีตาร์ร้องเพลงเขาเฮ็ดจังไดเนี่ยคือกลวิธีคือเราเห็นคนหนึ่งสำเร็จคนสองสำเร็จเฮ้ยคนสามต้องมีเราสิวะ
แล้วจุดนั้นที่มาอยู่ในสิงห์มิวสิกคิดว่าตัวเองสำเร็จหรือยังในช่วงที่ทำเพลงแล้วมันมีคนสนใจแล้วก็ติดตามเราพร้อมกันไปกับบักเตะ
ที่จริงแล้วเขามาที่แรกเนี่ยเคว้งคว้างมากเลย
เป็นอย่าง
เพราะว่าหาเจ้าของบ่พอ จะเอาแบบใดดีวะ
ผมชอบคำนี้ทำไมถึงคิดว่าตัวเองยังหาตัวเองไม่เจอ
เพราะว่าตอนนั้นไม่รู้ว่า เจ้าของเป็นแบบใดมักบ่ทันได้รู้เลยว่าเจ้าของมักแบบใดมักมึงอยากหล่อบ่วะหรือมึงอยากตลก หรือมึงอยากแสดงแบบใดแต่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนกันแน่ตอนนั้นน่ะ character เพลงที่มันจะออกเนี่ย เฮาสิออกแบบใดดีวะ เฮาสิเอาม่วนหรือเฮาสิเอาเศร้าทดลองข้ามทางอะ
แต่ส่วนใหญ่ที่เราร้องลงโซเชียลมีเดียมันเป็นเพลงอีสานเหมือนจะร้องเพลงพวกแบบของพี่เอกพลพวกอย่างมันม่วนเลย
เป็นเพลงอีสาน พี่เอกพล
เก่าๆเพลงอีสานพวกแม่มณีวันพวกเบิ้ล ปทุมราชแล้วทำไมอยู่ดีๆถึงมากลายเป็นเพลงไงห่อหมกฮวกไปฝากป้ากับไอเตะ
เกิดจากความไม่ได้ตั้งใจหลังจากอยู่กับไอ้สิงห์ได้ประมาณ เดือน2เดือนเนี่ยก็เริ่มเขามาเซ็นสัญญาละ ไอ้สิงห์ผ้าแกรมมี่โกลด์เพราะว่าแกรมมี่โกลด์ไปตาม
แกรมมี่โกล คือตอนที่อยู่สิงห์มิวสิกเนี่ยอยู่ไม่ถึงปีเหรอก่อนเซ็นสัญญาแกรมมี่ทำไมถึงอยู่ดีๆถึงแบบแกรมมี่โกลด์ถึงมีความสนใจ
ไม่ถึง ก็เห็นคลิปเดียวกันกับที่พี่สิงห์เห็นนั่นแหละ
แล้วพี่สิงห์เซ็นก่อน
พี่สิงห์เซ็นก่อน
แล้วอยู่ดีๆแกรมมี่โกลด์มาสนใจได้ยังไงแล้วพี่สิงห์ยอมได้ไง
คือพี่สิงห์เนี่ยเขาเฮ็ดโปรเจกต์กับแกรมมี่ช่วงหมอนใบเก่าของพี่อีท
แกรมมี่ เออ
พี่อีทเนี่ยเป็นนักร้องอยู่ในค่ายสิงห์มิวสิก
เป็นก่อนเพื่อน
เป็นเบอร์หนึ่งเลยอะตอนนั้นนะอันนี้เขาไปเบอร์2ตอนแรกไม่รู้เลยว่าใครแต่สุดท้ายไปรู้อยู่ที่งานเปิดตัวอัลบั้มถนนคนเพลินอ่ะคือครูสลาเป็นคนเอาเขาค่ายแต่เพิ่นบ่บอก
ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรกไม่รู้เลย ผ่านไปผ่านมาประมาณ 6-7 ปีอ่ะ ตั้งแต่อยู่มาจนเราเบาเองอ่ะอยู่เหมือนนั้นแล้วท่านนี้กำลังนั่งฟังเขาแถลงข่าวอยู่คืออึ้งไปเลย
คุณร้องไห้ในรายการและคุณพูดในเพชรตะเพชรอะ เรื่องครูสลาคือคุณก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ
เพิ่งรู้
หมายถึงว่าครูสลาอยู่เบื้องหลังในการเห็นลำเพลินวงศกร
แมนตลอดระยะเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมาที่เป็นศิลปินแกรมมี่ก็เกิดคำถามเนี่ย ฮะยังบอกเลยว่า ถ้ามื้อนึงฮู้ว่าเป็นผู้ใดนะ แบบ คงจะแบบอยากตอบแทนบุญคุณเพิ่นแฮงสินะที่เพิ่นแบบนั่นเข้าไปแต่วันนั้นคือมันเป็นงานแถลงข่าว
อืมอืมอืม
ถนนคนเพลินน่ะที่ร้องคู่กับเอ็มมนแคนน่ะ
อืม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  อืม
เพิ่นก็ไปเว้าถึงศิลปินแต่ละคนมาเว้าถึงเฮาครูเห็นเขาตั้งแต่เด็กครูเป็นคนที่พาเข้ามาในแกรมมี่โกลด์สินะทางนี้แบบนั่งอึ้งหูซาบเลยตอนนั้นน่ะคนเนี่ยคือคนที่เปลี่ยนชีวิตเฮาเลยนะแบบว่าให้โอกาสเฮาถึงขนาดนี้จริงๆนะแต่เพิ่นกลับเฮาไปเตะบอลกันเล่นตลอด
เออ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 
4-5 ปีที่ผ่านมา
เจอกันผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็บ่ได้บอก
เพิ่นบ่เคยบอกหยังเรื่องนี้เฮาเลยมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มื้อนั้นก็คืออึ้งไปเลย เว้าบ่ออกเลยมื้อนั้นดีที่เขาให้ร้องเพลง <laughs> ดีที่ร้องเพลงได้
แล้วมันได้ถามแล้วบอกแบบครูสลาทำไมถึงไม่ยอมบอกหรือว่าแบบได้ถามส่วนตัวแบบ เป็นอย่างคือเอาผมเข่าเองสิแบบเดี๋ยวบอกได้ถามแล้วบ่
ครูเพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นศักยภาพในตัวผมเพิ่นบอกว่าผมสามารถเดินทางด้วยตัวเองได้แต่ ก็จะคอยมองดูอยู่ห่างๆให้เฮาได้เติบโตด้วยตัวเองในศิลปินในแกรมมี่มันควรมีสักคนจังซี่ไหม
คือแค่ได้มีโอกาสได้ไปดูครูสลาร้องเพลงตามจังหวัดหรือเวลาที่แกแบบพาศิลปินกลับบ้านเงี้ยขณะผมขี่เห็นเขาเจ้าขี่รถไกลปากกาแล้วก็มีความสุขเลยเด้
แม่นๆ
เพราะแค่แบบโหแต่แบบเด็กเขาไปถ่ายรูปกับครูสลาเด้แล้วก็จะมีความสุขแต่นี่คือหนึ่งคนที่ได้โอกาสจากครูสลาผมว่ามันเป็นอย่างที่โคตรเท่เลยเด้
มันอาจจะเป็นโอกาสที่ไม่เหมือนเพื่อนแต่มันก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่สำคัญมากในชีวิต
แล้วอะไรที่ทำให้เราคลิกว่า เราเป็นลำเพลินวงศกรแกรมมี่โกลด์ดีๆอ่ะจุดหนึ่งที่อยากจะแบบถ้ามีโอกาสอยากจะแบบ ไปบวชมีโอกาสอยากจะอยู่คือเราไม่ได้เครียดใช่ไหมเราไม่ได้ introvert
ไม่ได้เครียดไม่
คือเราคิดได้ว่าวางแผนไว้แล้วว่าเราอยากเป็นแบบนั้น
introvert ถ้าถามสิ่งที่ทรยศที่สุดในโลกนี้ก็คือผมให้คำตอบเลยว่าร่างกายเฮานี่แหละ เป็นสิ่งที่ทรยศเฮาได้มากที่สุด
เพราะอะไรเพราะอะไร
เฮาเนี่ยพยายามมากเลยในการบำรุงมัน เราอยากขาวแล้วก็ไปฉีดนั่นฉีดนี่ทาครีมทาหยัง แต่มันก็ฉีดหลายก็เป็นโรคเป็นภัย มันตอนนี้บอกให้มันบ่เจ็บบ่ป่วยเฮาสั่งมันบ่ได้เลยมันทรยศเฮามากเฮาก็กินยาเข้าไป เผลอๆมันอาจจะหายตรงนั้นแต่ว่าตับไตเฮาพังหมดตอนนี้กลายเป็นจั่งซั้น
เอาบัดเทื่อเจ้าไปบวชได้บัดเจ้าแบบโภชนาการอาหารเจ้าได้มันน่ะร่างกายเจ้าสิโอเคบ่ล่ะเพราะว่าเจ้าเป็นคนมักกินนี่เสียแต่ยิ่งมื้อแลงเจ้าต้องอดข้าวอดน้ำโปรตีนจะบ่ถึงกล้ามเนื้อเจ้าสิบ่สวยเด้
ถ้าไปถึงขั้นบวชอีหลีแล้วน่ะมันคงสิวางเรื่องนี้ไปแล้วล่ะ คงสิวางแต่ทุกวันนี้เข้าพรรษาเนี่ยผมก็กินข้าวเวลาเดียวก็คือหลังเที่ยงคือผมบ่กินหยังละ
เฮ็ดมาตั้งแต่เริ่มต้นเข้าพรรษานี่
แม่น
ก็เฮ็ดเท่าซุมื้อนี่
เท่าซุมื้อนี้แต่มีบางวันที่ผมเจ็บป่วยเป็นไข้เป็นหยังเป็นหวัดลงคอจั่งซี้ผมก็ต้องกิ
กินเพื่อให้กินยาได้
นบ่หลายกินเพื่อให้กินยาได้เพื่อไปเลี้ยงธาตุขันธ์เจ้าของซื่อ
อ๋อ
ให้มันเซาแต่ก็เลยรู้สึกว่าการอดข้าวเนี่ย มันบ่ได้เฮ็ดให้เราเกิดทุกข์เดะก็เลยได้ทำจากตรงนี้ว่าเป็นหยังพระเพิ่นคือ บ่กินข้าวแลงบ่หยังซี้ญ้อนว่ามันข่มกิเลสได้เร็วคือแต่ผมลืมไปว่าในเพศฆราวาสเนี่ยมันบ่ได้เฮ็ดคือพระมันต้องไปร้องเพลง
เออมันเหนื่อย
<laughs> มันต้องไปเตะบอล
อ่า
มันต้องผ่อนคลายแต่พระเพิ่นกินข้าวเวลาเดียวแล้วเพิ่นก็ นั่งภาวนาเพิ่นเฮ็ดกิจวัตรของเพิ่นไปเพิ่นบ่ได้มาเตะบอลหยังผมลืมข้อนี้ไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็ข่มเจ้าของได้อยู่
การปฏิบัติหรือว่าการคิดแต่ละคนเราจะเห็นการในชีวิตไม่เหมือนกันอย่างเจ้าเนี่ยผมเห็นด้วยนะถ้าเกิดว่าเราชอบทางไหนเราก็ต้องมุ่งมั่นและก็พัฒนาตัวเองในทางนั้นที่มันดีที่สุดกลับมาเรื่องเพลงอะลำเพลิน วงศกรนะครับเป็นคนที่ผมชอบหนึ่งคนเพราะว่าในเรื่องของน้ำเสียงที่มันแบบ มันกินใจมันหวานหวานแต่คมอะคิดว่าเพลงแรกที่ทำให้คนรู้สึกรู้จักลำเพลิน วงศกรจริงๆคือเพลงอะไรท
ห่อี่หมกฮวก
เราร้อง ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้า
<laughs> ต้องบอกได้เลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่แจ้งเกิดจริงๆ
อ๋อ เอาอย่างเราปัจจุบันเราพัฒนาตัวยังไงหรือว่า ค้นหาตัวเองแบบไหนถ้าเกิดว่ามีคนบอกว่าเพลงดังได้แต่ว่าบ่ฮู้จักนักร้องเลยลำเพลินเป็นผู้ใดเองสิ
ก็เห็นหลายคอมเมนต์อยู่นะเขาไม่รู้จักเราแต่เขารู้จักเพลงผมก็เลยเปลี่ยนวิธีว่าเฮารับเล่นละครดีกว่าป่ะ
อืม
คนที่เห็นหน้าเฮาคนที่ฮู้ว่าบักนี่ล่ะคือบักลำเพลินอ๋อเพลงนั่นเพลงมันจังซี่นะแต่มันได้ผลจริง เพราะผมไปเล่นละครคนฮู้จักผมจากละคร ว่านี่คือลำเพลินแล้วก็ อ๋อเขาเป็นนักร้องเนี่ยไปฟังเพลงเอ้าร้องเพลงนี้บ่จังซี่นะมันก็ คลิกกันเอาจริงมุมตรงเนี้ยเฮาเนี่ยอยู่ช่วงยุค ปลายๆของพวกพี่มนต์แคนละ
อืม
ปลายๆเฮาเป็นเจนใหม่แต่เจนนั้นคือนักร้องมันน้อย คือใครจะเป็นนักร้องหรือเป็นศิลปินดาราคือ มันต้องคัดสรรกันจริงๆมันต้องคัดสรรกว่าสิเส้นทางที่ไปถามพี่ใหม่ไอ้มนต์แคนไอ้ไผ่นี่ทุกคนคล้ายๆกันหมดเลยเฮาก็เคยถามดิเฮ้ยซุมื้อนี้มันต้องแบบรอเกาหลีบ่วะกว่าสิเป็นดาราได้แต่ก่อนคือเป็นหน้าแบบเพิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของเองเลยเป็นสิ่งที่บ่งบอกเลยว่านี่คือเบิ้ล
ยากพร้อม
ปทุมราชนี่คือลำเพลินย่างไปไสคือคนหูจักชื่อเจ้าว่าหูจักไอ้ไผ่ไอ้มนต์แคนเพราะว่า
อืม อืม
ทุกคนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเลยแล้วก็สื่อมันไม่เยอะแต่ว่า ในขณะที่พวกสื่อเยอะขึ้นอะไรต่างๆความเจริญรุ่งเรืองทางด้านวัตถุเยอะขึ้นคุณค่าของชีวิตคนกลับน้อยลง ความเป็นตัวตนของคนกลับน้อยลงเพราะว่าเราพยายามจะทำให้ตัวเอง เป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับคนอื่นแต่ลืมมองตัวเองว่าคุณค่าของตัวเองมันมีค่าแค่ไหน
มึงไปเขียนหนังสือไปบนตัวเองหน่อยนักร้อง มันตัดสลุยตลอดเวลาเหมือนก็นั่งคุยกับพระอะไรเงี้ยไม่รู้อะ
<laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเฮ็ดให้เฮาบางทีเฮาหลงลืมมันไปในจุดๆนี้ก็เลยกลายเป็นว่าโลกโซเชียลมันสร้างให้เราแข่งขันกันโดยอัตโนมัติแข่งขันกับตัวเองแล้วก็ไปแข่งขันกับคนอื่น
แล้วเราคิดว่าในจุดที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เราแข่งขันกับใครไหมหรือแข่งขันกับตัวเองเคยอยากเอาชนะครูสลาปเคยอยาก
ไม่เคยมีความคิดนั้นเลย
เคยป่ะขอว่ามันต้องถึงจุดนั้นละ
บอกว่า เราไม่มีทางเป็นอย่างนั้นได้แน่
จากวันนั้นที่เราเคยเห็นป้ายพี่ก้องผ่านหน้าบ้านแล้วคิดว่าวันหนึ่งอยากจะเป็นศิลปินแล้ววันนี้ได้มาเซ็นสัญญากับแกรมมี่โกลด์และเป็นลำเพลินวงศกรช่วงนั้นที่กับช่วงนี้มันให้ในห้องแบบรู้สึกว่าชีวิตพลิกหลายป่ะ
สุดๆหน้ามือเป็นหลังมือ
เรารู้สึกยังไงนะตอนนี้ปัจจุบัน
ตรงว่าซั่น เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เฮามันเกิดคำถามกับเจ้าของ แล้วก็บอกเจ้าของไว้ในตัวว่าเฮาก็สู้มาคักคือกันนี่หว่า ทุกครั้งเลยที่ เวลาได้ไปยืนอยู่หน้าเวที หรือว่ามีแฟนเพลงมาให้กำลังใจที่จริงผมมีแฟนเพลงประมาณหนึ่งอยู่แต่แฟนคลับอาจจะไม่ค่อยเยอะ
เอานิยามของเจ้าเข้ามาแฟนเพลงกับแฟนคลับแตกต่างกันจังได
แฟนคลับเนี่ยคือผู้ที่จะให้ความสำคัญในจุดเรื่องตัวตนเราด้วย
อืมอืม
มาร่วมกลุ่มกันมาจัดมีตติ้งมาจัดมาพ้อเฮาเสียนี่คือกลุ่มแฟนคลับแต่แฟนเพลงนี่คือทั่วไป
อืมอืมอืม อืม
แฟนเพลงเขาสิฟังเพลงเฮาอาจจะบ่ได้มาติดตามเฮาแบบตลอดเวลาแต่ว่า เราออกเพลงไปเขาก็ฟังเราเขารู้จักเรานี่คือผมให้นิยามมาแฟนคลับกับแฟนเพลงตั้งคำถามว่าเจ้าของล่ะแล้วก็บอกเจ้าของว่า เฮาสู้มาคักอีหลีแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วล่ะขั้นนึงอีกขั้นก็บ่รู้ว่ามันสิไปเป็นจั่งใดมันเป็นกำไรแล้วอะเหมือนชีวิตเรามันผมเอิ้นว่ามันติดลบเลยซ้ำชีวิตน่ะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ตั้งแต่เด็ก พ่อแม่แยกทางกันเราอยู่กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ตั้งแต่จะขวบ
ตั้งแต่น้อยเลย
ก็คือแม่เลี้ยงเดี่ยวเลยวะ
แต่ว่าแม่นี่คือต้องไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพมาเฮ็ดงานกรุงเทพเฮาอยู่บุรีรัมย์บ้านกวด ก็สิส่งเงินมาให้พวกน้าลุงก็สิส่งเงินมาเลี้ยงเฮาจั่งซี้นะให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เป็นคนเลี้ยง
อ๋อคือตอนเด็กอยู่กับ คุณตาคุณยาย
แม่นๆ
แล้วได้ยินข่าวว่าช่วงหนึ่งพอคุณตาเสียปุ๊บแบบ ความคิด การดำเนินชีวิตมันเสียศูนย์เป็นเรื่องจริงป่ะ
เป็นเรื่องจริง
เพราะว่าอย่าง
เพราะว่า คือตอนนั้นมันเรายังเป็นเด็กมากเรายังเข้ามาแกรมมี่ตอนนั้นคือแบบเข้าแล้วเด้แต่บ่ทันได้บอก
เออเออเออ
บ่ได้บอกผู้ใดเลยจังซี่นะโทรศัพท์โทรไปหาไอ้สิงห์ก่อนโทรศัพท์โทรไปหาไอ้สิงห์บอกว่าเฮ้ยลำเพลินแบบบริษัทโทรมาว่าอาจจะได้เป็นศิลปินแกรมมี่โกลด์ว่ะช่วงเดือนมีนา59ไอ้สิงห์ก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยลำเพลิน สงสัยสิได้วะเดี๋ยวเตรียมไปเซ็นสัญญาเด้อจังซี่นะแต่เดี๋ยวมื้อใดเดี๋ยวค่อยบอกกันจังซี่นะ
บ่กล้าบอกตาบอกยายพร้อม
บ่กล้าบอกเพราะว่าสิกล้าสิเซอร์ไพรส์นะ
อืม
กล้าสิเซอร์ไพรส์เพราะว่าอุ้ยมันยิ่งใหญ่นะ การได้เป็นศิลปินแกรมมี่โกลด์ยิ่งใหญ่มากเลย
ยิ่งใหญ่ยิ่งไม่คืออยากจะบอกน้องๆที่ยังอาจจะยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงความตื่นเต้นนี้ถึงเกิดขึ้นคือสมัยก่อนมันไม่ได้มีค่ายเพลงเยอะ
นั่นมัน
สื่อก็ไม่ได้เยอะนะครับข่าวออกแต่ละเทือกกับหนังสือพิมพ์ทางรายการทีวีเสียผู้ใดได้ออกโทรทัศน์โอ้ยดีใจแห้งแล้วยิ่งผู้ใดได้มาเป็นเขาเรียกว่าแบบอยู่ค่าย RS อาสยามอยู่ค่ายแกรมมี่โกลด์มันคือการผูกขาดที่แบบคือมึงแค่ได้เซ็นสัญญายังโมโหว่าสีดังบ่ดังนะได้รู้เลยว่า เท่กลับไปบ้านถ้าได้เป็นศิลปินแกรมมี่ศิลปิน RS คือเท่แล้ว
มันยากมาก
มันยากมากคือมัน
ยากยากยาก
มองอยู่เหตุใดยังไงถ้ากี่คนจะคิดว่าต้องอย่าไปหาครูสลาเด้จริงๆได้เป็น
แม่นแม่นเออเป็นคำนั้นเลยเป็นคำนั้นเลย
นักร้องนี่สิ มันเป็นแนวนั้นอีหลีแล้วจังได้เป็นหลังจากนั้นเป็นยังไง
ปึ๊บก็เลยคิดว่าสิกลับไปบ้านเนี่ยสิ
ไปเสื้อผ้าปะตา
สงกรานต์มันปิดเทอมบ่ล่ะก็เลยคิดว่าสิเซอร์ไพรส์เฮาสิเป็นมื้อรวมญาติกันซี้นะลุงป้าอิหยังก็สิกลับมาบ้านเบิดจั่งซี้นะวันที่ 6เมษา
9 ปี
พ่อใหญ่เส้นเลือดในสมองแตก ก็เลยได้กลับบ้านก่อน กลับบ้านไปเพิ่นก็แบบ เป็นผักแล้วอะ เส้นเลือดในสมองแตกคือตายไปครึ่งหนึ่งแล้ว แล้วเป็นแล้วมันเอาบ่ทันนะ
ตอนนั้นเนี่ยได้บอกเพิ่นบ่
บอกเลาอยู่ข้างหูเดี๋ยวเป็นศิลปินแล้วเด้อแต่ตอนนั้นคือยังมีความหวังอยู่
ว่าตาจะหาย
คือหมอบอกว่าแบบเฮาบ่รู้อิหยังเกิดขึ้นในตอนนั้นแต่ว่ารู้แค่ว่าแบบตานอนป่วยหมอบอกว่าคนไข้รับรู้ได้ทางหู สามารถบอกได้ เฮาก็บ่รู้ดอกว่าอิหยังแต่เฮาก็ไปบอกแหละว่า ได้เป็นนักร้องเด้อนี่แต่ว่าแบบฟ้าวตื่นขึ้นมาจั่งซี้นะด้วยความมีความหวังเราตอนนั้นแต่พอ นอนอยู่วันที่7เริ่มอาการบ่ดีแล้วแต่แม่น่ะบ่บอกเราว่าตาแบบสูญเสีย ในสมองในหยังคือมันเละเบิดแล้วจั่งซี้นะ มันเส้นเลือดมันแตกกระจายไปเบิดแล้วจั่งซี้นะ พอมาถึงวันที่8เราก็เลยรู้สึกว่าตาแบบคงบ่รอดแล้วจั่งซี้นะ มันกลับกลายเป็นว่า เราได้ไปบอกเลาว่าเดี๋ยวผมสิเป็นแบบเป็นเสาหลักแทนเองซี้นะแทนที่เราสิได้บอกในสิ่งที่ เราฝันไว้นะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมเป็นเสาหลักแทนเองซี้นะบ่ต้องห่วงอิหยังเด้อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บ่อยากบอกแต่ก็ต้องบอก พอได้บอกไปปึ๊บแล้วก็ไปเลย ก็ ตายอยู่ตอนนั้น เห็นคนตายอีหลีคือเห็นจะๆคือตอนนั้นล่ะ เห็นความรู้สึกที่ทุกคนจากไปอะแบบคนที่เรารักจากไปแบบโอ้โห ตอนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันคือเหมือนแบบ เคว้งอะ ที่จริงเรื่องแบบเนี้ยแต่กี้ผมเว้าบ่ได้เลยผมอ่อนไหวแรง แต่ว่าซุมื้อนี้ผมเริ่มเข้าใจมันละ เริ่มเข้าใจสัจธรรมแล้วว่ามันเป็นเรื่องปกติมากเลยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของมันจั่งซี้นะยิ่งผมศึกษาเรื่องแนวหมู่นี้อยู่แล้วยิ่งมาเจอกับตัวเองผมรับประสบการณ์โดยตรงเลย คือผมคิดไว้ว่าชีวิตเรามีค่ามากเลยนะปึ๊บจนกระทั่งแบบที่ไปประสบอุบัติเหตุอะรถชนก็เลยคิดเลยว่าถ้ามื้อนั้นผมตายไป ทุกอย่างจบเลยนะ ทุกอย่างที่เป็นผมจบ แต่คนอื่นไปต่อแต่ว่า สุดท้ายแล้วคนที่จบเรื่องนี้จริงๆก็คือผม
แต่ผมยังเชื่อว่า ความเชื่อแรงศรัทธาไสยศาสตร์ทุกอย่างมันมาก่อนวิทยาศาสตร์กับการใช้ชีวิตปัจจุบันอยู่แล้ว คนที่ นับถือเข้าใจในธรรมะก่อนคนนั้นเป็นคนชนะคือหาสุขเจอหาทุกข์เจอหาเหตุผลเจอเป็นคนที่ใช้ชีวิตได้ง่ายมากๆในยุคปัจจุบัน เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าลำเพลิน วงศกรน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ บ่ได้คาดหวังหรอกว่าในอนาคตกูต้องไปเป็นซุปเปอร์สตาร์กูต้องไปเป็นหยังหลายกูมูไปหมดละคือแบบ
เคยมีคนถามผมว่ามื้อหนึ่ง
สบาย
ถ้าอายุหลายขึ้นน่ะสิเฮ็ดอิหยังเขาไปถามศิลปินมา10คน ผมเป็นคนที่10 9คนบอกว่าสิขอยืนตายอยู่บนเวที
อ๋อเหรอ
แต่ผมตอบว่าจั่งใด
ลองเลย
ผมสิไปบวช
บ่
เป็นไปบ่ได้ที่จะไปยืนตายอยู่เทิงเวที <laughs> ตามหลักความเป็นจริง
คิด
คือเจ้าต้องไปนอนตายอยู่ที่นอนอย่างของเจ้าก็บ่รู้แต่ว่ามันเป็นไปได้ยากมากที่เจ้าจะคันบ่ช็อกตายคาเวทีอีหลีจังซี่นะแต่ผมว่าไม่มีทางที่จะไปยืนตายอยู่บนเวทีแน่นอน
เหมือนกูนั่งคุยกับคนที่แบบ <laughs> พระที่ผมยาวอ่ะเข้าใจว่าคือแบบผมเชื่อว่าจะเป็นเทปที่แบบทุกคนจะแบบเห็นอีกมุมหนึ่งของลำเพลินวงศกรมากๆผมแทบไม่ได้คุยเรื่องโปรเจกต์เพลงกับแกรมมี่เลย <laughs> กูกำลังคุยกับคนที่แบบรอให้กูไปโกนหัวให้อ่ะตอนนั้นกูไปตัดผมใส่ใบบัวที่แบบมันดีมากเลยนะแต่มันก็แบบเอาตรงนะถ้าชวนกูไปกินเหล้าที่บ้านกูบ่ไป กูต้องไปนั่งกินเหล้ามึงแหละมึงหัวว่าเหล้าแก้วเนี่ย แต่อันที่มึงลิ้นไปนะ สินหาเขาบอกว่ากูจะกินข้าวเหล้าบ่แซ่บกูอยากกินเหล้าบ่แซ่บ
ไม่ ไม่มีคือผมจะบอกว่าแค่ผมเป็นมุมบอกตัวเองเฉยแต่มุมอยู่กับเพื่อนผมก็มีอยู่
เข้าใจ
มุมอยู่กับ
สนุกเขาเป็นคนที่เป็นคนสนุก
พี่เบิ้ลมีกับพี่ก้องอะไรมีอยู่ไม่ใช่ว่าผมไม่กินเลยแต่เพียงเข้าพรรษาเนี่ยผมไม่กิน
เข้าใจครับ
แค่นั้นเองแต่ว่าอาจจะมีกินเท่ากับไปเห็นว่าเวลาไปนั่นเท่ากับมีสังสรรค์กันอยู่แต่ว่าผมก็มีสาธุชนทั่วไปมีความผิดพลาดในการใช้ชีวิตเหมือนกันทั้งที่แบบ
มวน
หลายอย่างแต่เราเลือกที่จะ ให้คนมองเห็นในสิ่งที่ มันดีต่อสังคมแล้วก็เกิดประโยชน์ต่อคนรอบข้างแค่นั้นเอง ผู้ใดที่ไปบอกความชั่วของเจ้าของคนอื่นฟังบ่ล่ะเราก็ปกปิดผู้ใดที่ไปยางแก้ผายคนอื่นเบิ่งกับมันคนบ้านบ่เราก็ยังมีเสื้อผ้าปกปิด
เข้าใจแล้วตอนที่มา featuring กับพี่มนต์แคนเงี้ยมันกำลังแบบกระแสมันดีมากๆก็คือเพลงยังก็
เพิ่นว่าผู้สาว
เพิ่นบ่แม่นผู้สาวแล้วรู้สึกไงตอนนั้นเขามีโจทย์สองโจทย์นะระหว่าง featuring กับมนต์แคนกับจินจุ้งแต่ว่า
ตอนแรกก็จะเลือกจินจุ้งอะ <laughs> แล้วแขนหักก่อน
แล้วก็ได้ featuring กับมนต์แคนรู้สึกจึงแดมาตอนนั้นกับศิลปินแบบรุ่นอ้าย
มันบ่ได้แค่รุ่นอ้ายเด้เฮาแบบ คิดว่าเราเป็นแบบบุคคลต้นแบบด้วยซ้ำจังซี่นะเฮาฟังเพลงเรามาแต่น้อยได้เห็นตั้งแต่เป็นแผ่นซีดีอะ
ครูบาอาจารย์ไปแล้วเนาะ
จนมาอยู่ค่ายเดียวกันกับจนบ่คิดมันไกลเกินอะไกลกันเกินเราก็แบบว่าครูสลาก็เลยแบบว่าให้ร้องเพลงนี้จังซี่นะโอ้ยโคตรดีใจเลยเราฟังไกลเท่าแหลงหูเลยมันต้องดังแรงส่งมันเยอะมากเลยคือเรารู้แหละ อย่างเช่นแบบ ถ้าหัวหน้าเบิ้ลฟังเพลงอะหูเลยแหละว่าเพลงนี้มันสิดัง
ครับ
แล้วมันบวกเทิงไอ้มนต์แคนเทิงแห้งจากเฮาแห้งจากครูสลาดนตรีอาจารย์จินนี่มันมา บวกกันนะ มันเกิดเป็นขุมพลังผมเลยรู้สึกว่า เมื่อเวลาที่ใช่กับคนที่โดนมาเจอกัน มันทรงกันมาแต่เนี่ย
อารมณ์เหมือนปลายฟ้า ที่ไอแมน
ปลายโอ้โหปลายฟ้าดังมากเลยนะ
อารมณ์ผมชอบคำนี้มากนะเมื่อมันที่ใช่กับ
จริงๆอันนี้ของจริง เวลาที่มันโดน
อาทิตย์มันโดนพอดีพอด
มันพอดีกันนี่เลย
ีทุกอย่างเลย ปลายฟ้ากับผ้าหนองมีงานมีการเลยตอนนี้ใช่ไหมเข้าใจเขาก็จะเป็นเหมือนไอ้มนแคน ของแม่ก็จะเป็นเหมือนเจ้าในตอน featuring กันนะคือเราไม่ได้รู้สึกว่าเรายังรักผลงานของเรานะเรายังรักผลงานของเรามากยังรักในความเป็นเบิ้ล ปทุมราชรักในการที่จะดิ้นรนที่จะทำให้ตัวเอง มีศักยภาพพอที่จะใช้ จับจ่ายเรื่องการร้องเพลงเรื่องการใช้ชีวิตเป็นตัวอย่างที่ดีในสังคมแต่มันก็มีมุมหนึ่งผมเคยบอกแมนไว้ว่า ในช่วงนี้ทำไมผมถึงต้องโปรโมทน้องให้เยอะที่สุด เพราะว่าหนังนี่คือดาวดวงใหม่แล้ว เจ้าต้องเฮ็ดให้มันเร็วขึ้น เฮ็ดให้มันหลายขึ้นอ้ายก็จะเฮ็ดให้มันช้าลงแล้วก็เฮ็ดให้มันน้อยลง บ่ได้หมายถึงว่าเจ้าของสิตรัสรู้คือเจ้าแล้วสิไปบวชเด้
นะแต่มีคุณภาพนะแต่เป็นคุณภาพยังไว้
คือจะเน้นๆแล้วก็ซาๆลงมือนึงก็จะมีเวลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มากขึ้นเดี๋ยวมีเวลามาสอเจ้าอาจจะไปเป็นสังฆลีเจ้าในวัดก็ได้ เห็นบ่ล่ะอิหยังก็บ่แน่เด้ คนที่ว่าสิบวชอาจจะบ่บวชกูอาจจะกลายเป็น
อาจจะเป็นพระคอยอาจเป็นสังกะรีก็ได้
อาจจะเป็น <laughs> ตัดภาพไปนึงกูเป็นเจ้าอาวาสจังซี่
คอยจะเป็นสังกะรีอยู่ในวัดเดินตามก็ได้
อ่ะมีโปรเจกต์อะไรบ้างกับแกรมมี่โกลด์ในปัจจุบันนี้พวกเพลงพวกงานหรือละครมีเขามาบ่
ตอนนี้เฮ็ดเพลงอยู่ตอนนี้เริ่มเป็นซิงเกิลแล้วเพราะว่าเราทำอัลบั้มมา4 ปีติดแล้ว
เป็นอัลบั้มสิวะที่ผ่านมานะ
เป็น ที่ผ่านมาเป็นอัลบั้มแต่ต้องเข้าใจว่าคำว่าอัลบั้มในยุคของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นแผ่นเสียงแล้ว
มัน ไม่ได้มีแบบ12 เพลงหรือว่า
มันเป็น
ปก A ปก B เหมือนเดิม
มันเป็นหาเพลงทุกคนจะมี5เพลงในอัลบั้มอาจจะมีเพลงพิเศษมาแทรกระหว่างนี้อย่างที่นะมีเรื่อยๆก็เฮ็ดเพลงแต่ว่าปีนี้เป็นปีที่ต้องมีศิลปินขึ้นมาเยอะมาก
อืม
แล้วก็ทางบริษัทก็จะเลือกว่าศิลปินท่านนี้ควรได้แบบทำอัลบั้มจังซี่นะเพราะแต่มันเป็นซิงเกิลปุ๊บเนี่ยหนึ่งละอย่างแรกเลยเราต้องสร้างงานเต็มที่เองละทีนี้เริ่มมันเฮาเริ่มเป็นโปรดิวเซอร์ของละ เฮ็ดเพลงเอง หาเพลงเองแต่งเองบ้างทำดนตรีเอง
อืม
เฮาก็ครูพักลักจำมาจากพวกครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยส่วนมากผมทำเพลงกับอาจารย์จินนี่เยอะมากผมก็
อืมอืม
เริ่มไปศึกษาเทคนิคแล้วว่าเราเฮ็ดวางแผนได้แล้วคืออาจารย์นี่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากเลยนะในการทำดนตรีเราก็ต้องยึดบุคคลเหล่านี้ที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยว่าเขาเฮ็ดจังไดว่ามันจังค่อยสำเร็จเฮาก็ไปศึกษาเบิ่งเฮาก็เอามาปรับใส่ในเพลงเจ้าของสินะ
เล่นดนตรีได้กี่ชิ้นลำเพลินวงศกร
กีตาร์พิณแคนพวกดนตรีพื้นบ้านอีสานผมเล่นได้หมดเลยแต่ที่ชอบเล่นที่สุดก็คือพิณ
เป็นยังขึ้นมาพิน
มักเล่นมันเป็นดนตรีที่หัดเล่นแบบในยุคแรกๆอ่ะเรารู้สึกว่ามันเท่มันจะมีหนังเรื่องนึงซื้อ
เพลงแล้วเล่นฝั่งโค้งป่ะ
<laughs> พระเอกดีดพิณ
เรื่อง เออ
ก็จินตนาการของเขาขันเจ้าของเป็น มันคืออีเถงพระเอกนี่นะยืนดีดพิณนี่นะ
เข้าใจเข้าใจ ไอพิน นี่ไงครับเบิ่งกันทุกวันนี้พอใจกับชื่อเสียงที่ได้รับในปัจจุบันไหมกับการเป็นนักร้องแล้วก็จากเด็กคนหนึ่งที่เคยแบบ ไร้จินตนาการแล้วก็มาอยู่ในช่วง20กว่าแล้วรู้สึกว่าอยากจะเป็นแล้วได้เป็นจริงๆพอใจสำไหนในการที่เป็นนักร้องปัจจุบันในแกรมมี่
พอใจกับสิ่งที่ตัวเองสร้างสิ่งที่ตัวเองทำมาได้โอ้มันเป็นอย่างที่แบบโอ้ยโคตรยิ่งใหญ่เลย เฮาสู่มาคักนี่หว่าจังซี่นะเรียนรู้เรียนผิดเรียนถูกจนประสบความสำเร็จแต่2 ปีหลังเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามันธรรมดาละมันอยู่จนชินนะครับเรารู้สึกว่าไม่มีอะไรเกินกว่าครั้งแรกละความรู้สึกแรกละ
อืมอืมอืมนึกออก
เฮาประสบความสำเร็จว่า ห่อหมกฮวกสิ ทุกวันนี้ยังไม่มีเพลงไหนมาแทนความรู้สึกห่อหมกฮวกได้เลย เพราะว่ามันดีมากห่อหมกฮวกอะได้ไปคอนเสิร์ตได้ไปหยังต่างๆคนมารู้จักเฮามันเป็นความรู้สึกแรกไหมมันรู้สึกว่ามีแฟนเพลงมีหยังมาเนี่ย เริ่มรู้สึกว่า พอมันอยู่เขาแล้วเฮาก็ไต่ตองว่า บ่มีความตื่นเต้นหรือความดีใจใดในสายเพลงเนี่ยเกินตรงนั้นละ เกินห่อหมกฮวกละ ดีมากต่อให้จะมีเพลงอื่นที่ยอดวิวสวยหรือ หลายหยังก็สร้าง หรือพี่ ยอดวิวหน่อยหยังก็สร้าง ไม่มีอะไรที่แทนความรู้สึก
แล้วเพลงรำคาญกะบอกกันเด้อล่ะ
นั้นได้ ก็ได้ใบเบิกทางมาจากห่อหมกฮวก ไปต่อยอดห่อหมกฮวกเป็นคนที่ให้กำเนิดลำเพลินให้กำเนิดเตะแล้วก็ให้มาต่อยอดเพลงต่างๆที่คนต้องไปฟังมันเด้อมันสิเอาออกอย่างมาอีกเด้ออันนี้คือผลพลอยได้ละผลพลอยได้ต่อให้มันจะเกินต้นฉบับไป
อ่ะโปรโมทให้นะครับซิงเกิลใหม่ที่กำลังจะเฮ็ดตอนนี้
ก็ปล่อยล่าสุดก็คือเพลงเขากลบัตร
โอ้ดีนะหากเจ้าหลายๆแต่บุญอ้ายหน่อยยอดวิวดีมาก
ก็จะมีเพลงมาเรื่อยๆตอนนี้กำลังเลือกอยู่ว่าเฮาจะไปในทิศทางไหนนะ
มีผลบ่นี่การที่จะบวชมีผลบ่นี่มาเขียนแบบเขียนเพลงที่เกี่ยวกับแบบในวัดในว่าเขาคนบาทจังซี่
ที่จริงแล้วเพลงนี้บ่ได้เขียนเองไปปฏิบัติธรรมกันเขียนว่าลำเพลินแบบ ร้องเพลงนี้ให้แนวซั่นนะก็เลยเอามาลองมาเฮ็ดดนตรีเอง
โอ้ยดีเลยนะกระแสแผ่นเสียงใน TikTok ดีมาก
ก็เลยว่าน่าจะเป็นใบเบิกทางให้เฮา ในการเฮ็ดซิงเกิลไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ข่าวก้นบาทนะครับตอนนี้ก็ฟังได้ใน YouTube ของ แกรมมี่โกลด์
ครับใช่ละ
ครับแล้วก็มีละครชื่อว่า
ละคร ตามหารักที่เธอลืมปานเพลง
ช่อง
<laughs> ช่องวัน 31อื้อเลยคือ
อีลีบ่นี่ เป็นละครช่วงหัวค่ำหรือว่าช่วง
ช่วงหัวค่ำทุ่มหนึ่ง
ก็จะได้กับฝากด้วยนะครับเด้อครับในอนาคตอาจจะได้เห็นสื่อลำเพลินวงศกรหน่อยลงแต่อาจจะได้ไปเห็นสื่อในการเป็น <laughs> ลำไยสวพักอาจจะเป็นหลวงพ่อ ร่ำเพลินเจริญโตได้หลายรูปแบบใครสนใจอยากจะจองเหรียญใหม่นะตอนนี้นะครับก็สามารถ
บ่เฮ็ดเหรียญบ่เฮ็ดเหรียญ
นะเพื่อน
บ่เฮ็ด
บอกไปทางนั้นเนาะ
บ่ไปทางนั้น
เอาทางแบบปฏิบัติทางรู้สึกดีกว่าเนาะ
ก็อยู่ตามเฮานี่แหละตามอัตภาพนี่แหละ
ติดตามครับจะได้กับฝากติดตามผลงานนะครับอยากให้ใครมาในรายการเบิ้ล AM นะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับกดไลค์กดแชร์ทางเพจของ WE DO แล้วก็ YouTube ของ WE DO ด้วยนะครับติดตามข่าวสารนะของพี่ลำเพลินได้นะครับผ่าน Instagram TikTok ต่างๆผลงานเพลินหลายแห่งครับขอบคุณมากๆครับวันนี้ครับลำเพลินวงศกร
ขอบคุณครับ